สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูวิว wiphaphorn thongsri อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูวิวจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเพลงในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเพลงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะมีมากมายหลายประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูวิวขอนำเสนอเพลงที่เกี่ยวกับการนำมาใช้ในการประกอบการละเล่นของไทยเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ การละเล่นของเด็กไทยนะคะ ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งการเล่นเนี่ยก็มีความสำคัญสำหรับเด็กอย่างพวกเราเป็นอย่างมากค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการเล่นนะคะจะเป็นการตอบสนองความสนใจนะคะ เป็นการสร้างประสบการณ์นะคะ ให้กับเด็กอย่างเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายนะคะ จิตใจ อารมณ์สังคม แล้วก็สติปัญญานะคะ การละเล่นนะคะมีหลายอย่างด้วยกันค่ะ ทั้งการเล่นในที่ร่มนะคะ และการเล่นในที่แจ้งค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีทั้งแบบที่มีเนื้อร้องประกอบการละเล่นด้วย แล้วก็ทั้งไม่มีเนื้อร้องประกอบการละเล่นค่ะ
การละเล่นที่ไม่มีเนื้อร้องนะคะ เช่น เดินกะลา หมากเก็บ ม้าก้านกล้วย การเล่นซ่อนแอบหรือโป้งแปะ การละเล่นที่มีเนื้อร้อง เป็นการนำเพลงหรือทำนองนะคะเข้ามาประกอบกับการเล่นค่ะ ซึ่งเมื่อนำเพลงเข้ามาประกอบแล้วนะคะ ก็จะทำให้การละเล่นเหล่านี้นะคะ มีความเพลิดเพลินนะคะ มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งครูวิวนะคะ ก็มีตัวอย่างของการละเล่นนะคะ ที่มีเพลงประกอบมาให้เด็กๆได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ การละเล่น รีรีข้าวสาร
รีรีข้าวสารสองท่านนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ พานเอาคนข้างหลังไว้ รีรีข้าวสารสองท่านนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ ต้องผ่านเอาไว้ต้องจับเอาไว้ ไม่ให้ไปไหน ก็เพราะว่าใจฉันรักเธอมา ก เธอมาเป็นคนสุดท้ายจงอย่ายึกยักถ้าหากไม่รักจะไม่จากกัน รีรีข้าวสารสองท่านนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ ยอมให้จับซะดีดีอย่ามีปัญหาก็เดี๋ยวตาหน้าค่อยเล่นกันใหม่ เล่นรีรีข้าวสารได้ออกกำลังกายใช้ความว่องไวไม่งั้นถูกพา รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานผ่านเอาคนข้างหลังไว้
ผ่านเอาคนข้างหลังไว้
รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้
การละเล่น งูกินหาง
แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเร่รวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุรา แม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อ1 2 3หม้อ
ขอกินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
น้ำพริกกี่ครก
4 5 6 ครก
ขอกินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ปลาทูกี่ตัว
7 8 9 ตัว
ขอกินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วจะไม่เกรงใจกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกไม่ชื่นชมอุราแม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ
การละเล่นของเด็กไทยนะคะ นอกจากที่คุณครูวิวได้นำเสนอไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีการละเล่นอื่น ๆ อีกหลายอย่างค่ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์และวิธีการเล่นที่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบใดนะคะ ก็สามารถทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกสนุก แล้วก็มีประโยชน์ได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณครูวิวจึงอยากที่จะเชิญชวนเด็กๆนะคะ มาร่วมกันอนุรักษ์การละเล่นของไทยเหล่านี้ไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้หายไปจากความเป็นไทยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพลงประกอบการละเล่นค่ะ วันนี้นะคะคุณครูวิวก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ